เรามาสนุกกัน ฉันกับเธอ มาเล่นหม้อข้าวหม้อแกง โลกใบนี้มีเรื่องมากมาย ให้เราได้ไปเรียนรู้ ของข้าวบ้านเธอ ของหวานบ้านฉันและของกินทุกจาน เราค้านแบ่งปัน มาหาของดีถิ่นเรา กับข้าวกับปลาน่าทำ มารวมสร้างสรรค์ทำกิน อิ่มจังหม้อข้าวหม้อแกง
พวกผมโตกันมากับแม่น้ำสะแกกรัง เรากิน เรานอน เราเล่นกันบนแพนี่แหละครับ วันหยุดพวกเราก็กระโดดน้ำเล่นกันบ้าง ไปหาเก็บผัก เด็ดยอดผักบุ้ง มาเลี้ยงปลาในกระชังครับ อยู่กับแม่น้ำแบบนี้เราไม่มีอดครับ ที่นี่ปลาเยอะมากๆ โดยเฉพาะปลาแรด ปลาแรดถือเป็นปลาทองคำของจังหวัดอุทัยเลยนะครับ หากใครมาแล้วไม่ได้กินปลาแรดแล้วก็ถือว่ามาไม่ถึงจังหวัดอุทัยเลยนะครับ
พี่อ่านคะเดย่าสงสัยว่าเนี่ยค่ะเราล่องเรือมาใช่ไหมคะแล้วก็สองฝั่งเนี้ยตรงแพค่ะเขาจะใช้ไม้ไผ่อะค่ะเอามากองกองกันทำไมต้องใช้ไม้ไผ่ด้วยคะ
ทำให้ลอยได้และเป็นวิถีชีวิตของชาวแพ
ก็เป็นภูมิปัญญา เพราะว่าไม้ไผ่เนี่ยในการทำแพมันมีหลายลำและมีหลายปล้อง ซึ่งเวลามันเสื่อมสภาพได้แล้วเนี่ยมันไม่สามารถจะจมได้เลย แต่สำหรับสมัยใหม่เนี่ยที่ทำจากถังเนี่ย เวลามันรั่วหรือมันซึมเนี่ยมันก็จะทำให้แพจมโดยง่าย อีกประการสำคัญเลยไม้ไผ่ที่เราใช้เนี่ยเป็นภูมิปัญญาเนี่ย เราอยู่แพด้านหนึ่งแต่อีกด้านหนึ่งมันก็ไม่กระดกขึ้น นะนี่เป็นวัสดุที่ถือว่าเป็นวัสดุที่สมบูรณ์และก็ดีที่สุด
เห็นที่นี่เนี่ยมีบ้านอยู่ริมแม่น้ำด้วยมีทั้งฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้มีด้วยค่ะ
ลุ่มน้ำสแกกังเนี่ยนะเป็นการสืบทอดมาเป็นร้อยๆปีแล้ว นะครับนี่เป็นการพัฒนาการจากเรือมาเป็นแพแล้วก็กลายเป็นที่อยู่อาศัย ชุมชนเรือนแพสแกกังเนี่ยเป็นเรือนแพที่มีทะเบียนแพด้วย
ทะเบียนแพเหมือนทะเบียนบ้านไหมคะ
ใช่ คล้ายๆทะเบียนบ้านแต่ใช้คำว่าแพเลขที่ นะฮะอย่างแพหลังนี้นะมีทะเบียนแพพอดีเลยเห็นไหมฮะป้ายสีเงินตัวอักษรสีขาวเนี่ยนะครับนี่คือ ยืนยันได้เลยว่ามีทะเบียนแพ นะฮะ
นี่ข้างบนใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เหมือนเส้นทางแม่น้ำเนี่ยเป็นถนนแล้วก็ มีบ้านสองฝั่งเลย
ใช่ค่ะ
เราให้คำนิยามว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตหมายความว่ายังใช้ชีวิตตามปกติ
ตามปกติอยู่นะคะ
ใช่นี่คือพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต
แล้วนี่เบย่าเห็นไหมคะมันมีแบบต้นไม้ด้วยอันนี้คือต้นอะไรอะคะ
ที่เราเห็นนี้ก็เป็นภูมิปัญญาเหมือนกันเขาเรียกว่าการทำเกษตรลอยน้ำ
เกษตรลอยน้ำ
โดยไม่ต้องใช้ดินนะฮะก็คือมีการปลูกผักบุ้งเตยหอม
ค่ะ
นะฮะ
โอ้
โดยเฉพาะยิ่งการปลูกผักบุ้งเนี้ยปลูกหนึ่งอย่างได้ประโยชน์3อย่างจากผักบุ้ง อย่างแรกคือนำไปขายเป็นรายได้ อย่างที่สองคือนำมาทำอาหารอย่างที่สำคัญนี่มีความเกี่ยวข้องกับปลาแรดเพราะว่าผักบุ้งที่เราปลูกไว้เนี่ยเมื่อเราตัดมาแล้วใส่กระชังปลาน่ะจะเป็นอาหารปลาแรด
ค่ะ ปลาแรดซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งในปลาที่อยู่ในแม่น้ำแห่งนี้ใช่ไหมคะ
ปลาแรด ใช่
ปลาแรดเป็นปลาทองคำถ้าใครมาแล้วไม่ได้กินถือว่ามาไม่ถึงจังหวัดอุทัยครับ
ทำไมเขาถึงเรียกปลาแรดว่าปลาทองคำอะคะ
เพราะว่าปลาแรดเนี่ยในลุ่มน้ำสแกกังมีมากมาย
ค่ะ
และที่สำคัญมาอุทัยธานีนั้นถ้าได้ชิมปลาแรดแล้วรสชาติจะอร่อยกว่าที่อื่นที่ลุ่มน้ำสแกกังเนี่ยมันมีการถ่ายเทของน้ำที่ดีประกอบกับแร่ธาตุในแม่น้ำสแกกังนี้มีแร่ธาตุที่ดีจึงทำให้ปลาแรดรสดีนั่นเอง
อือหือ
นี่แหละครับทำให้ปลาแรดเหมือนทองคำชาวแพสแกกังในสมัยก่อนจะมีชีพหาปลาเป็นส่วนใหญ่ครั้งแรกใช้ไม้ไผ่เนี่ยมาสานเป็นตะแกรงใหญ่ๆ
ค่ะ
นะเมื่อได้ปลาแล้วก็ใส่ลงไปในนั้นพอหลังจากนั้นมามีการพัฒนาเอาไม้ฝาบ้านมาตอกไปในให้กล่องหรือลังแล้วหย่อนลงไปในน้ำแต่มีช่องว่างนิดนึงสำหรับให้น้ำได้ถ่ายเทแล้วตัดไม้ไผ่มามัดรวมกันเรียกว่าลูกบวบเป็นทุ่นพยุงให้ลอยนะแล้วก็เลี้ยงปลาในนั้นจนปัจจุบันนี้การเลี้ยงปลากระชังมีทั่วประเทศกระชังปลานะไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดหรือน้ำเค็มเพราะฉะนั้นจุดกำเนิดเริ่มแรกก็คือหน้าลุ่มน้ำสแกกังนี้นี่เอง
อืม ค่ะ โอ้ ที่นี่เป็นต้นกำเนิดเลย
ใช่นอกจากการเลี้ยงปลาแล้วเนี่ยนะมีการสร้างแพบนกระชังปลาเมื่อเวลาให้อาหารเนี่ยนะก็จะใช้การตัดผักบุ้งมาแล้วก็หั่นให้กิน
โอ้โห ค่ะ นี่เห็นไหมคะตรงนี้ก็จะมี
เห็นไหมกระชังปลาเนี่ย
กระชังปลาตรงนู้น
อันนี้เป็นกระชังปลาแบบสมัยใหม่มีการพัฒนาการแล้วนะ จากไม้เนี่ยก็เป็นโครงสร้างแบบเหล็ก
ค่ะ
จากไม้ฝาก็เป็นตาข่ายต่างๆจากทุ่นนะที่พยุงให้ลอยจากไม้ไผ่ก็เป็นถังต่างๆนี่คือการพัฒนาในโครงสร้างของการเลี้ยงปลากระชัง
แต่แบบดั้งเดิมสุดๆก็ยังมีอยู่ไหมคะ
ดั้งเดิมสุดก็ยังพอมีบ้าง ยังพอมี
ยอดไปเลยแบบ
เพื่อนของอันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลุงยุทธ
พี่อันลุงยุทธจะไปเที่ยวไหนกันครับ
จะพาน้องเบย่ากับพี่ปั้นไปดูปลาแรดที่แพป้าแต๋ว
ขอหนูไปด้วยคนได้ไหมคะ
ได้
นั้นเดี๋ยวผมขอไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดกันก่อนนะครับ
ได้ค่ะน้องๆเรารีบๆตามมานะคะ โอ้ถึงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่แพป้าแต๋วเจ้าของแพปลาแรด
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้าแต๋ว
มาดูปลาแรดเหรอคะ
ใช่ค่ะ นี่น้องอั๋นเขาบอกว่าที่นี่มีปลาแรดเยอะมากเลยค่ะคุณป้าแต๋วแล้วหั่นกล้วยนี่ไปทำอะไรอะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหั่น จ้า ก็ให้ปลาแรดไง
อ๋อกล้วยเป็นอาหารของปลาแรดเหรอคะ
ใช่ แตงโมนี่ก็กินเนี่ย
เนี่ยแตงโมก็กิน
กินง่ายมากเลยค่ะ
กินหมด
อันแน่เห็นป้าแต๋วเตรียมไม้แหลมนี้แปลว่าป้าแต๋วจะมีการเอาไว้ป้อนอาหารปลาแรด
เอาไว้ เนี่ย
อุ้ย
เสียบเสียบแล้วก็ป้อนปลาแรดเอาทีคนละอันก่อน
ไปเลย ไปลองป้อนสิ
อันนี้คือสามารถป้อนได้เลยใช่ไหม
ได้
ใช่
คะ
ได้
จุ่มไปในน้ำเนี่ยพอที่ปลาแรดมันจะ
ขอบคุณครับ
ไปลองดู
กินได้ลองเดี๋ยวลึกๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว้ายกินแล้วค่ะตกใจหมดเลย
เสียบเสียบเสียบดิ
ปลามันก็ตื่นไปหมดแล้วแจ้
อ๋อพอเสียงเหรอคะ
ได้ยินเสียงเขามันหนีไปแล้ว
เฮ้ย
อ๋อหนูขอโทษค่ะ
มันเอาไม้ไปด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็คลายไม้ลูก
อ้าว
สนุกไหมล่ะ
สนุกค่ะ
พี่ปั้นกับเบย่าเคยเห็นปลาแรดไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะตอนแรกก็กำลังจินตนาการอยู่ว่าหน้าตาของปลาแรดจะเป็นยังไง แต่อันนี้เห็นครึ่งหัวแล้วค่ะอุ๊ยเมื่อกี้หนูเห็น
ใช่ ตกใจ
ปลาแรดมัน มาว่ายมาอย่างนี้เลยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ
ทำทายดูนะ
เยอะนะคะเริ่มเยอะขึ้นแล้วปลาแรดของเรา
อุ้ยเมื่อกี้อะค่ะหนูเอาแตงโมชิ้นพี่ปั้นต้องเอาผักบุ้งถึงจะกินโอ้ยนี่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 ทุกคนดูดิ
โอ้ อุ้ยปลากินแล้วค่ะน้องๆอู้
พี่ปั้นอย่าเสียงดังเดี๋ยวป้าหนี
อ๋อต้องเบาๆใช่ไหมคะเดี๋ยวปลาจะตื่นใช่ไหมคะ
โอ้ยกินแล้ว ดูดิกินแล้วไม้เกือบตก
เรียบร้อย
น้องๆคิดว่าปลามันชอบกินอะไรที่สุด
บอกว่าน่าจะเป็นกล้วยครับ
หนูว่า
แตงโม
มะเขือเทศ
อ้าว น้องๆ เคยเลี้ยงหรือว่าเคยจับปลาแรดกันไหมคะ
เคย
เคย ลักษณะตัวมันเป็นยังไงอะ
ก็จะแบน
โอ้แล้วที่บ้านใครเลี้ยงปลาบ้างคะ
ก็มีอยู่หลายบ้านฮะ
โอ้ เลี้ยงปลาอะไรบ้าง
ปลาแรดค่ะ
ปลาแรดก็มี
ปลาเทโพ
ปลาเทโพแล้วก็ปลาสวายครับ ก็ปลาดุก
อุ้ยมีทุกปลาเลยนะคะ แล้วเวลาน้องๆเลี้ยงเนี่ยน้องๆก็มาให้อาหารแบบนี้ไหมคะ
ให้
แล้วปลาแรดที่เลี้ยงไว้อะค่ะ ได้มาจากไหนกันนะคะ
จะไปจับตามธรรมชาติก็ได้ฮะไป หรือตกเอาตามริมแม่น้ำครับ
อ๋อ จับมาเลี้ยงแล้วก็แบบเพาะไปเรื่อยๆ มีเยอะๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วเราเลี้ยงนานไหมคะ กว่าที่จะนำมากินได้
ปีกว่า
เป็นปีเลยเหรอ
ปีสองปีนู่นน่ะ
ปลาแรด เป็นปลาที่อร่อยกว่าปลาอื่นๆครับ
ทำอะไรก็อร่อยฮะ โดยที่ไม่ต้องปรุงอะไรก็ได้ฮะ
โอ้โห แล้วปกติเอาไปทำอะไรบ้างครับ
ทอดกรอบก็ได้ฮะ
ปลาสามรสครับ
ปลาสามรสต้ม
แล้วก็นึ่ง
นึ่งโอ้ยได้ทุกอย่างเลยค่ะ
อยากลองชิมบ้าง
ส่วนใหญ่ป้าแต๋วก็ทำแต่อาหารบ้านๆเป็นน้ำพริกไปย่างอะไรต่ออะไรอย่างงี้นะ ไม่ค่อยได้ทำอาหารที่นั่นก็เขาทำไม่เป็นต้องไปหาป้านอมนู่น
ครั้นั้นเราไปหาป้านอมดีไหมฮะ แกทำอาหารเก่งจะได้ทำให้พวกเรากินกัน
อุ้ยดีเลยค่ะ พวกเราขอบคุณป้าแต๋วแล้วก็พี่ยุทธมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับแม่น้ำสแกกรังแล้วก็ปลาแรดค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ไปค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปหาคุณป้านอมกัน
อุ้ยโดนไปแล้ว ไม่ได้ อุ้ยได้ตัวนึงไอ้นี่ทางนี้ทางนี้ นี่เออทางนั้นแหละทางนั้น เฮ้ยระวังระวังระวัง ผมไวพอ
ปลาแรดเป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ มีถิ่นกำเนิดในทวีปเอเชีย เกล็ดหนา หน้าสั้นและงุ้ม ส่วนหัวจะมีโหนกนูน คล้ายนอแรด จึงเป็นที่มาของชื่อปลาแรดนั่นเอง โดยปลาแรดนิยมเพาะเลี้ยงกันในหลายพื้นที่ แต่ด้วยสภาพภูมิประเทศทางลุ่มแม่น้ำสแกกรัง มีน้ำไหลนิ่ง ไม่มีการแปรปรวนของน้ำ และมีดินที่ดี ปลาจึงเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่ แข็งแรง สมบูรณ์ จึงทำให้ปลาแรดในเขตลุ่มแม่น้ำสแกกรัง จังหวัดอุทัยธานีโด่งดังมาก ว่าเป็นปลาแรดเนื้อแน่น รสชาติดี ชาวอุทัยธานีจะเลี้ยงปลาแรดในกระชัง สมัยก่อนกระชังปลาจะทำจากไม้ไผ่สาน มีขนาดใหญ่ น้ำสามารถถ่ายเทไหลผ่านได้รอบด้าน บ้างก็จะใช้ไม้แผ่นบางที่ทำฝาบ้าน มาตีเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเลี้ยงปลาไว้ข้างใน โดยชาวบ้านจะทำกระชังเลี้ยงปลาไว้ใต้เรือนแพที่พักอาศัย ที่เรียงรายอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำจนกลายเป็นต้นแบบของหลาย ๆ แห่ง ถือว่าเป็น Unseen Thailand อีกแห่งหนึ่งด้วยค่ะ
โอ้โห ดูปลาแรดจากกระชังป้าแต๋วสิ เนื้ออย่างแน่นเลยอะ
คุณป้าคะวันนี้เราจะทำอะไรกินกันคะ
ปลาแรดทอดผัดซอสเปรี้ยวหวานค่ะ
ระหว่างนี้น้องๆช่วยหั่นผักหรือผลไม้อะไรได้บ้างไหมคะคุณป้า
หั่นได้เลยค่ะ น้องหั่นพริกหวานหนึ่งคน
ค่ะเดี๋ยวหั่นพริกหวานให้ค่ะ
ป้าครับ เดี๋ยวผมหั่นสับปะรดรอเลยนะครับ
ได้เลยลูกหั่นเลยค่ะ
ตัวสับปะรดก็จะช่วยเพิ่มความเปรี้ยวหวานให้กับซอสของเรานั่นเองค่ะ หูน้องๆตั้งใจหั่นกันมากนะคะ อาหารจานนี้ก็เป็นจานโปรดของเด็กๆหลายๆคนเหมือนกันนะคะ เพราะว่ารสชาติเนี่ยมีความเปรี้ยวหวาน
หั่นเสร็จแล้วค่ะ
มันเริ่มตรงแล้วครับนี่
เก่งมากเลยลูก อ้าว ก็หั่นสีเขียวอีกนะคะ
ได้ค่ะ
ใช้มือหยิบก็ได้ครับ
เดี๋ยวหนูช่วยหั่นหัวหอมนะคะหรือแค่นี้
หนูหั่นมะเขือเทศได้เลยนะคะ
อ๋อ
หั่นกลางอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็หั่นลงไปอีกครั้งหนึ่งลูก
อุ้ย มะเขือเทศน้ำเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ลูก
<laughs> คุณป้าคะงั้นระหว่างนี้เดี๋ยวปั้นทอดปลาให้ไหมคะ
ได้เลยค่ะลูก
โอ้
โห
อุ้ยกลิ่นหอม
กลิ่นหอมโชยมาเลยอะ
หอมแล้วเหรอ หุยใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราก็เอาไปใส่จาน แล้วเราก็จะทอดเนื้อก่อน แล้วก็เราก็จะเอามาผัดเครื่อง
อ๋อ
ค่อยๆหย่อนลงไปลูก
โอ้ ชูชามากค่ะคุณป้า
พี่ปั้นคะเดือดปุดๆเป็นน้ำพุเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วปกติคุณป้า มักจะได้ปลาอะไรมาทำอาหารคะเป็นส่วนใหญ่
ปลาแรด
ปลาแรด
เหมือนที่พี่อั๋นบอกเลยค่ะถ้าใครมาจังหวัดอุทัยแล้วไม่ได้กินถือว่ามาไม่ถึงค่ะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
โอ้
โอ้ เนื้อมันสวยมากเลยครับพี่
สีเปลี่ยนด้วยค่ะ
ใช่ค่ะกลายเป็นสีเหลืองเหมือนทองคำเลยไหม
เหมือนครับ
นี่ค่ะปลาทองคำป้าคะหนูหั่นเสร็จแล้วหนูขอไปล้างมือนะคะ
ได้เลยจ้าลูก
พี่พีทปรุงให้อร่อยนะเดี๋ยวหนูมากิน
ครับ เดี๋ยวเราจะผักขึ้นมานะฮะ แล้วก็หั่นตรงข้อตรงนี้ออกครับ แล้วก็ค่อยๆหั่นตามประมาณข้อนิ้วของพวกเรา อันนี้ไม่เอาแล้ว
อันนี้พอแล้วเราก็จับใส่จานไว้นะคะ
ค่ะ
อ้าว น้ำมันมาลงกระทะก่อนเลยลูก ขอกระเทียมหน่อยครับ
กระเทียมนี่ค่ะกระเทียมหูเสียง
กระเทียม เทแล้วเขี่ยๆลงไปก็ได้ครับครึ่งหนึ่ง
เริ่มเหลืองแล้วครับ
เทียงเหลืองเอาผักมาลงเลยค่ะ
เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ
ใส่แตงลงไป ใส่พริกหวาน ใส่สับปะรด
สับปะรดทางนี้ครับ
ใส่หัวหอม มะเขือเทศเอาไว้ทีหลังลูก
ฮึบ
โอ้โหสีสันสดใสมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
หยิบซอสถั่วเหลืองมาลูก
อันนี้นะคะ
เกลือหน่อยหนึ่ง
หยิบมือ
ยิบ
หยิบมือ
ต่อด้วยน้ำตาล
น้ำตาล
ตาลค่ะ
แล้วก็ขอน้ำมาเติมสักช้อนหนึ่งสิ
ทำไมเราต้องใส่น้ำด้วยอะคะ
ให้มันมีน้ำขลุกขลิกลูก
อ๋อ
แล้วก็เอาซอสพริกซอสมะเขือเทศมาอย่างละช้อน
ค่ะ
ซอสพริกหนึ่ง
ได้เลยลูก แล้วก็คนให้เข้ากัน
ค่ะ
น้ำมันหอยค่ะ
หนึ่งช้อนเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ ปลาลงมาคน
ว้าวพระเอกของเรานะคะ
คนให้เข้ากันเลยลูก
เป็นไงคะน้องๆ
สีสันสดใสมากเลยค่ะ
อย่างสุดท้ายนะคะเราจะโรย ต้นหอมนั่นเอง
ความสวยก็เกิดขึ้นแล้ว
โอ้ยน้อง
ๆสวยมากเลยกลิ่นโชย ติดจมูกเลย
เอาต้นหอมผักชีโรยนะคะ
สีสันสวยมากเลยครับไหนๆก็ทำเสร็จแล้วผมขอไปตามเพื่อนมากินด้วยเลยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะลูก
ได้ค่ะไปเลยค่ะจะได้มากินพร้อมกันนะคะ
ปลาแรดทอดผัดซอสเปรี้ยวหวานฝีมือของพวกเราเองครับที่เพิ่งทำกันเมื่อกี้
ครับ ปลาแรดทอดสามรส อร่อยครับ
อร่อย
นี่ครับอันนี้คือปลาแรดผัดฉ่าครับอร่อยนะครับ
เอามา เดี๋ยวพี่ปั้นจะชิม
อันนี้เลย
วิ
อยากรู้ฝีมือของตัวเอง
ข้าวติดปาก
เป็นไงบ้างเบียร์รสชาติของปลาแรดที่พวกเราทำ
อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้โหเต็มปากจริงๆค่ะ
ปลาแรดอุทัยธานีอร่อยที่สุดในโลกเลยครับ
เชื่อแล้วค่ะว่าอร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ
ไม่ว่าจะนึ่งจะทอดก็ทำอร่อยหมดครับเพราะว่าปลาแรดที่นี่ สุขภาพดี
กินแล้วเราก็จะสุขภาพดีใช่ไหมครับ
ครับ
พี่ปั้นรู้สึกว่าน้องๆเนี่ยภูมิใจแล้วก็ดีใจเกี่ยวกับเรื่องราวของวิถีชาวแพมากๆเลยค่ะที่เราได้มีอาหารการกินที่อร่อยแบบนี้นะคะน้องๆรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกมีความสุขครับที่ได้อยู่กับริมแม่น้ำครับ เพราะมันจะเป็นอีกอาชีพหนึ่งให้เราก็ได้ฮะการตกปลาเอาไปขายในตลาดฮะ
รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าเวลาผมได้ปลามา ผมจะภาคภูมิใจฮะ
อย่างเมื่อเช้าที่ผมพา น้องบิยากับพี่ปั้นไปล่องเรือชมวิถีชาวแพสแกกังมีความภาคภูมิใจครับ
ถ้าเวลาหิวๆเราก็ตักปลาในกระชังมากินก็ได้ค่ะจะเอามานึ่งหรือต้มก็ได้ค่ะ
อร่อยทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
วันนี้เบย่าก็ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวแพค่ะแล้วก็ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องปลาแรดปลาทองคำของจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
แล้วก็ได้นำมาทำอาหารด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอร่อยมากค่ะ
ที่สำคัญเลยคือเราได้ไปล่องเรือดูวิถีชีวิตของชาวแพจริงๆนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของแม่น้ำสแกกรังแล้วก็ได้มาเห็นปลาแรดตัวเป็นๆอีกด้วย
คุณป้าภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ลูกๆอร่อยปลาแรดรสดีของเมืองอุทัยธานีนะคะ
อร่อยจริงๆนะคะ <laughs> ค่ะวันนี้พวกเราขอบคุณคุณป้านอมมากๆนะคะ ที่มาสอนทำอาหารแสนอร่อย แล้วก็ทำอาหารจากปลาแรดอีกหลายๆ จานให้พวกเราได้มาลองชิมกันค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
งั้นน้องๆ ฝากคำขวัญของปลาแรดหน่อยค่ะ
เกล็ดหนาหน้างุ้ม
เนื้อนุ่มอร่อยหวาน
ไม่มีกลิ่นโคลน
อร่อยอร่อย
ว้าว
กับข้าวกับปลาน่าทำ มารวมสร้างสรรค์ทำกิน อิ่มจังหม้อข้าวหม้อแกง